อ่ะสวัสดีครับนะครับมาอีกหนึ่งรายการนะครับ รายการนี้นะครับมีอยู่ว่าได้รับนะครับได้รับอ่านะครับ ค่าเสริมสวยอ่าเราวงไว้ก่อนเราจะขีดหรือวงก็ได้นะครับไม่ว่านะ นะครับนะได้รับค่าเสริมสวย หกพัน บาท ทีนี้การได้รับค่าเสริมสวยเนี้ยมันมีเงื่อนไขนะครับลูกมันมีเงื่อนไขอยู่ว่ามันได้รับมาเป็นอะไร ได้รับมาเป็นเช็ค นะครับได้รับมาเป็นเช็คเงินฝาก นะครับ นะ โอเคนะ วงนี้ หนึ่งนะครับถือว่าเป็นบัญชีที่หนึ่งนะเพราะว่าการได้รับได้รับมาไม่ใช่เป็นเงินสดแต่มีเงื่อนไขบอกว่าได้รับเป็นเช็ค นะครับเพราะฉะนั้นมันกระทบเงินฝากธนาคารแน่นอน นะครับ นะ แล้วก็อีกวงหนึ่งก็คือค่าบริการเสริมสวยซึ่งเป็นอะไร ซึ่งเป็นรายได้ นะครับเป็นรายได้ใช่ไหมนะครับเป็นรายได้ค่าอ่าเป็นรายได้ค่าบริการของเรานะครับนั่นแสดงว่าเราเปิดกิจการให้เสริมสวยลูกค้านะครับนะตัดแพงมากครับหัวละ หกพัน บาท ใครจะเข้าร้านไหมไม่รู้มั้งครับอ่า อาจารย์เด็กเข้าร้านไหมครับ <laughs> อ่านะฮะก็สองบัญชีนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือได้รับเป็นเช็คกับ บัญชีที่สองคือ รายได้ค่าบริการเสริมสวย นะครับได้รับเป็นเช็คเช็คก็กระทบกับเงินฝากธนาคารนะครับนะก็คือเงินในแบงก์ของของกิจการนั่นเอง นะครับถามว่าไอ้เงินในแบงก์นะครับเงินในแบงก์หรือเงินฝากธนาคารเนี่ย นะครับ อ่าเงินฝากธนาคารเอาเอาใหม่ครับเขียนใหม่ครับ อ่า นะครับเงินฝากธนาคารเงินฝาก นะครับ อ่าเงินฝากธนาคารเนี่ย มันจะเกิดบัญชีเงินฝากธนาคารหนึ่งนะครับแล้วก็บัญชีรายได้ค่าเสริมสวยสอง นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเงินฝากธนาคารนะครับมันก็เป็นสินทรัพย์ของกิจการถูกไหม นะครับมันก็เป็นเงินเหมือนกันแต่เงินอยู่ที่แบงก์ในทางบัญชีเราเรียกว่าเงินฝากธนาคารแต่ถ้าเงินอยู่ที่กิจการทางบัญชีเราจะเรียกว่าเงินสดในมือนะครับหรือเงินสดนั่นเอง นะครับ นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินฝากมันก็เป็นอะไรมันก็เป็นสินทรัพย์เป็น asset ของกิจการ เหมือนกัน นะครับนะเมื่อได้รับมามันเป็นไงเพิ่มหรือลด เพิ่มขึ้นนะครับ นะ เช่นเดียวกันนะครับเมื่อกิจการก่อรายได้มีรายได้เกิดขึ้นก็จะมีผลกระทบต่อส่วนของเจ้าของหรือ โอ อี นะครับนะมีผลกระทบทำให้ โอ อี หรือ Owner Equity เนี่ยนะครับมันเป็นไง เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนะนี่คือผลกระทบของรายการนี้นะครับนะ มีผลกระทบต่อสินทรัพย์ เพิ่มขึ้นก็คือบัญชีเงินฝากธนาคาร นะครับมีผลกระทบทำให้ส่วนของเจ้าของเป็นไงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็คือบัญชีอะไรรายได้ค่าเสริมสวยนั่นเองนะครับรายการนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ